กราบนมัสการ พระอาจารย์ นะครับขออนุญาต วันนี้ขออนุญาตในการสอบถามสัมภาษณ์ทางด้านของหลวงพ่อนะครับก่อนอื่น ขออนุญาต หลวงพ่อได้ แนะนำแนะนำชื่อแล้วก็แนะนำตัวเองกราบนิมนต์ครับพระอาจารย์ครับ
เอ่อพระ พระอาจารย์รัตนศักดิ์ ฉายากิติโสภโน
ครับ ครับ
ที่สวนธรรมกิติโสภโนนี่แหละโนนสว่างสำเรือนี่แหละ
ครับผม ก่อนอื่นขออนุญาตสอบถามสัมสัมภาษณ์พระอาจารย์นะครับเกี่ยวกับประเด็นที่สงสัยก็คือว่า เกี่ยวกับเรื่องของพระไตรปิฎกครับอยากจะขอกราบนิมนต์พระอาจารย์ พูดถึงความหมายแล้วก็ เรื่องราวเกี่ยวกับพระไตรปิฎกโดยโดยรวมโดยรวมให้ได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับกราบนิมนต์ครับอาจารย์ครับ
อืม พระไตรปิฎกเนี่ย จริงๆแต่เดิมสมัยพระพุทธเจ้ามีพระชนอยู่ไม่เรียกว่าพระไตรปิฎก
ครับ
เรียกว่าธรรมวินัย
ครับ
เรียกว่าธรรมวินัยเท่านั้น
ครับ
ทีนี้หลังจากที่พระมหากัสสปะ และพระอุบาลีได้รวบรวมวินัยบางข้อบางตอนบางช่วง
ครับ
แล้วก็สวดขึ้นต่อหน้าพระพุทธเจ้าเพื่อให้พระพุทธเจ้ารับรองตอนที่ยังท่านยังทรงพระชนอยู่เนี่ย
ครับ
ก็มาเรียก นวางคสัตตุศาสตร์
ครับ
นวางคสัตตุศาสตร์ก็คือว่าหมู่หัวข้อธรรมทั้งหมดทั้งเก้า ตั้งแต่ สุตตจาคะ เวยากรณะอิติวุตกะ ชาดก
ครับ
เวทัลละอภุธรรมอะไรอีกทั้งเก้าเนี่ย ต่อมาเนี่ย
ครับ
มันเกิดเหตุการณ์พระประมาทพระธรรมวินัย
ครับ
พระประมาทพระธรรมวินัยหลังจากที่พระเจ้าเสด็จดับขันไปใหม่ๆประมาทพระธรรมวินัยก็คือเปล่งวาจาออกมาว่าอันนี้พระผู้เฒ่าหรอก
ครับ ครับ
เปล่งวาจามาว่าต่อไปนี้ พระศาสดาพระสมณโคดมพระศาสดาไม่อยู่แล้ว
ครับ
อืมเราจะจะทำอะไรก็ตามใจได้ไม่มีคนมาคอยเคี่ยวเข็น ไม่มีคนคนมาคอยบังคับเรา พอพูดอย่างนั้นล่ะก็เป็นที่สลดใจของพระอุบาลี
ครับ
พระอุบาลีมหาเถระ พระกัสสปะมหาเถระและก็พระอานนท์พุทธอุปถาก ก็เลยได้ทำการรวบรวมพระไตรพระไตรพระธรรมวินัยขึ้นครั้งแรก ที่ถ้ำสัตบัญคูหา
ครับ
ครั้งที่หนึ่งเลยเป็นปฐมสังคายนา
ครับ
จึงมีพระไตรปิฎกเกิดขึ้นเมื่อมีการปฐมสังคายนาครั้งแรก
ครับ
จึงจึงเรียกว่าพระไตรปิฎกเพราะว่าเก็บรวบรวมพระธรรมวินัยไว้เป็นสามหมวดด้วยกันคือหมวด พระวินัย ว่าด้วยเรื่องสิกขาบทและเสขียวัตร รวมทั้งอภิสมาจาร สิกขาบทก็รวบรวมแล้วมันสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
ครับ
ของฝ่ายภิกษุฝ่ายภิกษุณีอีกสามร้อยสิบเอ็ดข้อ แล้วก็อภิสมาจารอีกเกือบพันกว่าข้อ
ครับ
ในฝ่ายพระสูตรนั้น ในในในพระวินัยเนี่ยตั้งแต่พระพอรวบรวมมาเป็นพระ สังคายนาครั้งที่สองที่ อ่า ศรีลังกาที่สามที่อินเดียที่ศรีลังกา ก็ จนครั้งที่หกที่เจ็ดที่เกิดขึ้นในไทยก็เกิดพระไตรปิฎกฉบับหลวง คือตั้งแต่สมัยที่ประเทศไทยยังเรียกว่าประเทศสยามอยู่ การสังคายนาครั้งแรกก็ได้รวบรวมเป็นภาษาบาลีฉบับสยามรัฐ
ครับ
อ่า ฉบับเขาเรียกว่าสยามรัฐ
ครับ
แล้วก็มาแปลเป็นฉบับหลวงได้ทั้งหมดสี่สิบห้าเล่ม
ครับ
เราก็จึงถือเอาพระไตรปิฎกฉบับหลวงในประเทศไทย แล้วตอนหลังมาก็มาแยกออกเป็นของฝ่ายธรรมยุตมหานิกายก็คือของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และมหามกุฏราชวิทยาลัยนี่เป็นหลัก
ครับ
อันนี้ ผู้ที่รวบรวมฝ่ายในพระไตรปิฎก พระเถระใหญ่สามองค์ซึ่งเป็นพระอรหันต์ พระอุบาลีนี่ได้รวบรวมฝ่ายพระวินัย คือสิกขาบททั้งหมดสิกขาบทน้อยใหญ่
ครับ
ส่วนพระสูตรคือข้อธรรมต่างๆที่พระพุทธเจ้าสวด พระเจ้าเทศน์พระเจ้าแสดงธรรมที่ไหนก็แล้วแต่ ทั้งยาวกลางสั้น พระอานนท์จะเป็นคนจำท่องเอาไว้
ครับ
เหตุเพราะว่าพระอานนท์เนี่ยเป็นพระพุทธอุปถากที่อยู่ใกล้ แล้วมีข้อตกลงสัญญาใจกันระหว่างพระพุทธเจ้ากับพระอานนท์ว่า ธรรมใดที่พระพุทธองค์ไปเทศไปแสดงที่อื่น โดยที่ไม่มีพระอานนท์อยู่ข้างอยู่จำอยู่ด้วยฟังอยู่ด้วย เมื่อกลับมาต้องมารีเพลย์ให้พระอานนท์ฟัง และพระอานนท์ก็ท่องจำเอาไว้เพราะนั้นพระอานนท์จึงเป็นผู้ที่จำพระสูตรได้มากที่สุด
ครับ ครับ
จึงได้เป็นผู้สังคายนาในส่วนพระสูตร ส่วนพระอภิธรรมนั้นเป็นหัวข้อธรรม ที่พระเจ้าบ้างพระสารีบุตรบ้างขึ้นไปเทศบนสวรรค์และก็เล่า เอาไว้ พระ
ครับ
มหากัสสปะท่านก็ได้รวบรวมไว้ ทั้งสามสูตรนี้ทั้งสามปิฎกนี้ก็ได้ถูกรวบรวมขึ้นจึงเรียกว่าไตรปิฎก นี่แหละเป็นที่มาของมัน
ครับ อืม
คราวนี้ในพระสูตรเนี่ย อ่า มันก็แบ่งออกเป็นห้าหมวด
ครับ
แบ่งออกเป็นห้าหมวดก็คือหมวด หมวดยาวที่เรียกว่าทีฆนิกาย อ่าหมวดกลางมัชฌิมนิกาย แล้วก็หมวดสั้นๆเนี่ยเป็น อ่า สังยุตตนิกายอุปริปันธาตหลายปันนาตอยู่
ครับ
แล้วก็อุต สังยุตตนิกาย สุดท้ายก็คือเป็นเป็นขุททกนิกาย
ครับ
นะขุททกนิกายเป็นนิกายสั้นๆที่รวบรวมมาทั้งแม้กระทั่ง เถรีคาถาด้วย เถรีคาถาก็คือคาถาของพระมหาเถรีผู้ภิกษุณีผู้ที่เป็นพระอรหันต์
ครับ ครับ
อ่า อย่างนี้ท่านได้แต่งรจนาไว้ก็เอามารวบรวมในก็ ส่วนพระพระอภิธรรมนั้นเป็นหัวข้อธรรม ทั้งหมดมีเจ็ด หมวด
ครับ
ตั้งแต่พระยมกะก็เรียกว่าอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นั่นแหละอ่า
ครับ
ซึ่งเจ็ดหมวดนี่เป็นหัวข้อธรรมสั้นๆแต่ว่ารวบรวมทั้งหมด หัวข้อธรรมทั้งหมดในแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์เนี่ยเอาแต่หัวข้อมารวบรวมเอาไว้
ครับ ครับ
เพราะว่าพระเวลาพระพุทธเจ้าท่านไปเทศบนสวรรค์ท่านเทศท่านไม่เทศยาวไม่อธิบาย
ครับ
เทศแต่หัวข้อหัวข้อหัวข้อเทวดาเขาก็รู้เองรู้เองรู้เองเปาะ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 ไปตามนั้นเลย
ครับ
อืมเพราะฉะนั้น เราจึงถือธรรมเนียมว่าพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ที่เทศบนสวรรค์ครั้งพรรษาที่เจ็ดที่พระพุทธเจ้าขึ้นไปโปรดนั้น เอามา เทศในงานศพ
ครับ
อืมว่าเป็นว่ามันเป็นเทศให้คนตายไปแต่ความจริงแล้ว มันก็ เทศให้คนเป็นฟังนี่แหละแต่คนเป็นฟังก็ฟังไม่เข้าใจหรอกก็เสียเวลาเฉยๆสวดมาติกาสวดอภิธรรมอะไร
ครับ ครับ ครับ
นี่เนี่ยที่มาของพระไตรปิฎก
อ่าครับผมอันนี้ที่มาของพระไตรปิฎกแล้วทีนี้ครับ ท่านพระอาจารย์ครับคือว่า พระไตรปิฎกนี่มีทั้งหมดสี่สิบห้าเล่มใช่ไหมครับ
อืม
อ๋อ คือถ้า
สี่สิบห้าเล่มเล่มที่หนึ่งถึงเล่มที่เก้าเนี่ยเป็นพระวินัย
ครับ ครับอ๋อ
อ่า จากเล่มที่ เก้าไป
ครับ
ไปอีกกี่เล่มอ่ะมันเป็นพระสูตร
ครับอ๋อ
เล่มที่สามสิบกว่าเท่าไหร่นี่แหละ
ครับ
เป็นพระสูตรแล้วส่วนที่เหลือก็เป็นพระอภิธรรม
อ๋อครับผม
อืม
ทำทำไมจะต้องมีสี่สิบห้าเล่มครับ
ก็ตอนที่เขียนพระไตรปิฎกฉบับ หรือสยามรัฐน่ะก็ได้สี่สิบห้าเล่ม
ครับ ครับอ๋อ
จัดเป็นหมวดหมู่แล้วได้สี่สิบห้าเล่ม
ครับอ๋อ
ทั้งทั้งสามปิฎกทีนี้เมื่อว่ามาแปลเป็นฉบับหลวง
ครับ
แปลเป็นภาษาไทยปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกภาษาฉบับหลวงเนี่ย
ครับ
เพื่อให้สะดวกในการ ศึกษา
ครับ
และเพื่อสะดวกต่อการเทียบเคียงตัวบาลี
ครับ
ไม่ใช่ว่าตัวบาลีมันอยู่อีกเล่มสองอย่างเงี้ย
ครับ
ตัวภาษาไทยต้องไปค้นเล่มสี่อย่างเงี้ยมันไม่ตรงกันง่าย
ครับอ๋อ
ๆเพื่อที่จะให้มันตรงกันว่าเล่มไหน ข้อไหนหน้าไหน
ครับ
คือคือพระไตรปิฎกเขาจะเรียงอย่างนี้เวลาเขาอ้างบรรณานุกรมอ่ะ
ครับ
เขาจะเรียกเอาชื่อขึ้นมาก่อน เอาชื่อ ว่าชื่อชื่อพระสูตรนี้เช่น พรหมชาลสูตรเนี่ยอยู่ในอยู่ใน เล่มที่เก้าเนี่ย
ครับ
พระไตรปิฎกเล่มที่เก้าเนี่ยเริ่มเริ่มเป็นเล่มที่หนึ่งของฝ่ายพระสูตรเนี่ย
ครับ
พรหมชาลสูตรอยู่ในทีฆนิกาย อ่า หน้าเออไม่ใช่เล่มที่เก้าเขาก็จะเขียนเลขเก้าแล้วก็ slash หลัง
ครับ
คือทับข้อที่ ไอ้หลังทับมานี่คือข้อที่
ครับ
นั่นแหละเพราะแล้วมันจะตรงกันทั้งบาลีสยามรัฐปกสีแดงอะนะ
อืม ครับ
แล้วก็ ฉบับหลวงปกสีน้ำเงิน
ครับ
อ่าตอนหลังมามหามกุฏกับมหาจุฬานี่ก็ทำเป็นปกสีน้ำเงินหมดเพราะว่าเป็นถือถือเอาฉบับสยามรัฐเป็นแม่แบบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเราอ่านภาษาไทยแล้วเราอยากจะเทียบเคียงว่าอ้าวสมมติไปอ่านในพรหมชาลสูตร อ่า พระพุทธเจ้าบอกว่าเรื่องของจุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลในจุลศีลนั้นปาณาติปาตปาณาติปาตาการเว้นจากการฆ่าสัตว์ทีนี้เราอยากจะดูว่าที่ท่านตรัสเป็นภาษาบาลีจีเลยก็เป็นคนฉบับหลวงเออไม่ใช่ฉบับสยามรัฐปกสีแดง
ครับ
อย่างนั้นมันก็จะตรงกันเป๊ะเลย อ่า มันก็จะตรงกันเป๊ะ
อ๋อ
อย่างนั้น
ครับอ๋อ
อืม
แล้วทีนี้
อันนี้คือความสะดวกของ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 พระไตรปิฎก
อ๋อ ครับเนาะ
ว่าทำไมมันถึงมีสี่สิบห้าเล่ม
ครับผมอ๋อ ทั้งหมดสี่สิบห้าเล่มคราวนี้ หลวงพ่อครับขออนุญาตถามเป็นอีกคำถามเป็นคำถามหนึ่งคำถามสุดท้ายครับ
อ่า อ่าอ่า
ว่า คือ ผมได้ได้รับหัวข้อได้รับโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของพระไตรปิฎกในเล่มที่เก้าครับคืออยากจะทราบว่าเล่มที่เก้าเนี่ยมันมีรายละเอียดเนื้อหาเป็นยังไงบ้างครับ
มันเล่มที่เก้าก็เริ่มเป็นพระสูตรเล่มฉบับที่หนึ่ง
ครับผม
คือคือคือเป็นเล่มที่หนึ่งของฝ่ายพระสูตร
ครับ
ในเนี้ยมันจะได้ในเล่มที่เก้ามีไม่กี่สูตรหรอก
ครับ
เพราะว่า แต่ละสูตรมันยาวเพราะว่า
ครับ
สูตรแรกก็คือทีฆนิกาย
ครับ
ทีฆะแปลว่ายาว
ครับผม
นิกายยาว
ครับ
อ่า อย่างเช่นเราเรียนภาษาไทยก็มีทีฆะสระรัชสระใช่ไหม
ครับผม
ก็มาจากภาษาบาลีพวกนี้แหละ
อ๋อครับ
ทีฆะแปลว่ายาวเพราะฉะนั้น ในสูตรแรกๆเนี่ยในเล่มที่เก้าเนี่ยมันจึงเป็นสูตรยาว
ครับ
หลายหน้ากินหน้ากระดาษไปหลายหน้าเพราะฉะนั้นเล่มหนึ่งจึงบันทึกได้ไม่กี่พระสูตรเอง
ครับอ๋อ
อ่า ทีนี้พระสูตรแรกในใน เล่มที่เก้า
ครับ
ใน ในพระสูตรเลย
ครับ
ซึ่งเป็นถือว่าเป็นเล่มที่เก้านี่เป็นเล่มที่หนึ่ง
ครับ
ในพระสูตรเลยก็ก็จะขึ้นต้นด้วยสามัญญะอ่าไม่ใช่ขึ้นต้นด้วยพรหมชานสูตรแล้วก็สามัญญลักษณะสูตร
ครับ
มันขึ้นมาอย่างนั้นก่อน
อืม ครับผม อ๋อเล่มที่เก้าก็จะเป็น ส่วนแรกของพระสูตรนะ
เล่มแรกของพระสูตร
เล่มแรกของพระสูตรอ๋อ
อ่า
ครับผม
เล่มแรกของพระสูตร
อ๋อครับผมก็มีประมาณนี้แหละครับวันนี้ก็ ขอกราบสาธุขอบพระคุณท่านพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาให้ความรู้แล้วก็ให้ความกระจ่างในวันนี้ครับ
อืม
ครับขอบพระคุณครับ